การเอาปรัชญาตะวันออกมาผสมกับการสร้างซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะใน iSTEE ที่อ่านว่า iSTEE นะคะ จากที่เราได้ดูข้อมูลกันมาวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะว่า แก่นปรัชญาจริง ๆ กับตัวโครงสร้างสถาปัตยกรรมเบื้องหลังของ iSTEE iSTEE เนี่ยเขาคิดยังไงทำงานยังไงกันแน่ เอาละค่ะ มาแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่า คือมันก็น่าทึ่งนะคะว่าแนวคิดปรัชญาลึกๆ แบบนั้นนะคะ มันถูกเอามาสร้างเป็นซอฟต์แวร์จริง ๆ ได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ คือหัวใจของ iSTEE iSTEE เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีเพียวๆ นะครับ แต่มันคือการเอาหลักปรัชญามาวางเป็นฐานเลยในการออกแบบระบบ ซึ่งมันส่งผลมากๆกับวิธีสร้าง แล้วก็วิธีจัดการซอฟต์แวร์เลยครับ
อย่างหลักอิทัปปัจจยตาที่บอกว่าทุกอย่างมันเกิดเพราะมีเหตุปัจจัย หลักนี้เขาเอามาใช้กับซอฟต์แวร์ยังไงคะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากครับ คือหลักเนี้ยครับ เขาเอามาแก้ปัญหาเรื่องความซับซ้อน ความเชื่อมโยงที่มันอาจจะพันกันยุ่งเหยิงในระบบใหญ่ ๆ นะครับ โดย iSTEE iSTEE เนี่ยเขาก็จับคู่หลักการนี้กับโมเดลพื้นฐานเลย คือมี System ก็คือตัวระบบหรือสรรพสิ่งนะครับ มี Task คืองานที่มันเป็นไปตามเหตุ แล้วก็มี Event คือเหตุการณ์ที่เป็นเหตุให้เกิด Task แล้วก็มี Entity คือข้อมูลที่เป็นปัจจัยครับ เหมือนกับวางโครงความคิดให้กับการออกแบบซอฟต์แวร์ไปเลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแนวคิดเรื่องสติล่ะคะ ดูเหมือนชื่อ iSTEE จะมาจากคำนี้ด้วยหรือเปล่าคะ มันมีบทบาทอะไรเอ่ย
ใช่เลยครับ iSTEE ก็คือมาจากสติ รวมกับ I ที่คือการศึกษาตัวเอง ก็เลยเป็น iSTEE iSTEE ครับ สติในที่นี้ก็คือการตระหนักรู้ภายในตัวระบบเองทำให้มันเห็นภาพรวม เข้าใจการเปลี่ยนแปลง เหมือนเราจำลองการทำงานของสมองหรือจิตใจคนมาเป็นต้นแบบนะครับ เพื่อลดการต้องไปพึ่งพาสิ่งภายนอกเยอะๆ คือแนวคิดแบบนี้มันก็ส่งเสริมให้ทั้งตัวเทคโนโลยีเอง แล้วก็คนพัฒนาเติบโตไปด้วยกันอย่างมีทิศทางนะครับ
แล้วมีการเชื่อมโยงกับแนวคิดอื่นอีกไหมคะ เห็นว่ามีเปรียบเทียบกับขันธ์ห้าด้วย อันนี้น่าสนใจจังค่ะ
ครับ มีการเปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพการทำงานของแอปพลิเคชันได้ชัดขึ้นนะครับ อย่างเช่น รูปก็เปรียบเหมือนตัวแอปเลย เวทนา ก็คือการรับ Input หรือเหตุการณ์เข้ามา สัญญา ก็คือส่วน Memory หรือฐานข้อมูล สังขาร ก็พวก logic การประมวลผลต่างๆ แล้วก็วิญญาณก็คือตัวการรับรู้หรืออัลกอริทึมที่ควบคุมกฎเกณฑ์ต่างๆ นะครับ มันเป็นวิธีช่วยให้เราทำความเข้าใจส่วนประกอบต่างๆ ของแอปได้ง่ายขึ้นนะครับ
พอเรามีหลักปรัชญาเป็นแนวทางแล้วนะคะคำถามต่อมาเลยก็คือ แล้วแนวคิดพวกเนี้ยมันกลายเป็นโค้ดจริง ๆ กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่จับต้องได้ยังไงคะ เห็นว่าใช้หลัก Object Oriented หรือ OO เป็นแกนหลักเหรอคะ
ถูกต้องครับ iSTEE iSTEE นี่ใช้หลัก OOP ค่อนข้างเข้มข้นเลยครับ ก็คือการจัดระเบียบโค้ดโดยมองทุกอย่างเป็นวัตถุหรือ Object ที่มีทั้งข้อมูลและพฤติกรรมของตัวเอง มันจะมีโครงสร้างคลาสที่ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะสะท้อนโมเดล System Task Event Entity ที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละครับ แล้วก็จะมี Object ตัวกลางตัวหนึ่งชื่อ iSTEE Framework ทำหน้าที่เหมือนศูนย์กลางลงทะเบียนนะครับ ให้ส่วนต่างๆของโปรแกรมเนี่ยเรียกใช้งานกันผ่านชื่อ แทนที่จะผูกติดกันโดยตรง มันก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ลดความซับซ้อนเวลาจะแก้ไขโค้ดได้เยอะเลยครับ
เยอะแยะไปหมดเลย จะจัดการความซับซ้อนตรงนี้ยังไงคะ
ครับ ตรงนี้เขาใช้แนวคิดเรื่องการแบ่งเป็นส่วนๆ หรือ modules ครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า packages ในการจัดกลุ่มโค้ดที่เกี่ยวข้องกัน แล้วก็มีการลงทะเบียนแบบ 2 ระดับ คือตัวแอปหลักเนี่ยจะลงทะเบียนแค่โมดูลที่อยากใช้ จากนั้นแต่ละโมดูลค่อยมาลงทะเบียนคลาสของตัวเองเข้ากับศูนย์กลาง หรือ iSTEE Framework อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังมีการแยกส่วนหน้าจอหรือ Presentation Layer นะครับ ที่อาจจะต่างกันไปตามแพลตฟอร์ม เช่น เว็บ มือถือ เดสก์ท็อป อะไรแบบนี้ ออกจากส่วนประมวลผลหลักหรือ processing layer ที่ออกแบบให้ใช้โค้ดชุดเดียวกันได้ cross platform ครับ
แล้วเรื่องข้อมูลล่ะคะ เห็นว่าใช้ SQLite เป็นมาตรฐานเลย
ใช่ครับ คือเลือก SQLite เพราะมันรองรับการทำงานข้ามแพลตฟอร์มได้ดี ผ่านตัว FiDAC แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แนวคิดที่ว่าทุกโปรแกรมมีหน้าที่จัดการข้อมูลของตัวเองไปด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะหมายถึงแต่ละ System หรือแอปที่สร้างด้วย iSTEE เนี่ยครับ จะมีกลไกจัดการฐานข้อมูล SQLite เล็ก ๆ ของตัวเองฝังอยู่เลยทำให้มันจัดการข้อมูลได้ในตัวเอง คล้ายๆ กับมีระบบฐานข้อมูลย่อมๆ อยู่ในแต่ละส่วนไปเลยครับผม
ฟังดูมีโครงสร้างมากมายเลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยข้อดีจริง ๆ ที่จับต้องได้คืออะไรคะ ผลลัพธ์สุดท้ายของการใช้แนวทางนี้คืออะไร
ครับ ประโยชน์หลักๆ เลยก็คือการสร้างมาตรฐานกลางที่ทุกคนในทีมใช้หลักคิดเดียวกันครับ อันนี้มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องคนได้เยอะมากเลยนะครับ คือทำให้การเปลี่ยนคนในทีม หรือเอาคนใหม่เข้ามามันง่ายขึ้น อ่านโค้ดคนอื่นก็เข้าใจง่าย ลดเวลาที่ต้องใช้เรียนรู้ระบบไปได้เยอะ แล้วก็ลดการต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆลงไปได้ครับ สุดท้ายคือมันช่วยเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมครับผม นอกจากนี้นะครับ ตัวแกนหลักของ iSTEE เองเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งเสถียรแล้ว ส่วน Packages อื่น ๆ ที่เอาไปใช้สร้างแอปจริง ๆ เนี่ย ทีมพัฒนาก็ดูแลเวอร์ชันกันเอง แล้วมันก็ยังเปิดโอกาสให้เฟรมเวิร์กเติบโตจากล่างขึ้นบนได้ด้วยนะครับ คือถ้าทีมพัฒนาเจอว่ามีส่วนไหนที่ใช้ซ้ำๆบ่อย ๆ ก็สามารถเสนอให้รวมเข้ามาเป็นมาตรฐานกลางได้ในอนาคต
สรุปก็คือ iSTEE ไม่ใช่แค่ framework ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการเอาปรัชญามาผสมผสานกับการสร้างซอฟต์แวร์ เพื่อสร้างแนวทางพัฒนาที่แก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องเทคนิค กระบวนการแล้วก็เรื่องคนด้วยนะคะทำให้มันยั่งยืนแล้วก็ยืดหยุ่นสำหรับผู้ฟังที่อาจจะกำลังพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แนวทางที่มีโครงสร้างชัดเจน ขับเคลื่อนด้วยปรัชญาแบบนี้ ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ซอฟต์แวร์ดูแลรักษาง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ทีมพัฒนาพึ่งพาตัวเองได้ในระยะยาวด้วย
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราเอาแนวคิดเชิงปรัชญาที่มันลึกซึ้งแบบเนี้ยมาปรับใช้กับการออกแบบเทคโนโลยีในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกเนี่ย มันจะนำไปสู่ซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้น หรืออาจจะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่มีสติ หรือมีความตระหนักรู้มากขึ้นโดยรวมได้หรือเปล่า และจะมีสาขาอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่อาจจะได้ประโยชน์จากการเอาหลักการสำคัญๆมาผสมผสานเข้ากับเครื่องมือและกระบวนการอย่างชัดเจนแบบนี้ น่าคิดนะครับ